สวัสดีครับ วันนี้ผมไปร้านจีนมา เผอิญไปเจอ ล็อบสเตอร์นะครับนะฮะตัวละ5 เหรียญนะครับ ก็ตกประมาณ 150 บาทไทยอะครับ ซึ่งถือว่าราคานี้เป็นราคาที่ถูกครับ เพราะปกติ ล็อบสเตอร์ตัวหนึ่งมันจะตกอยู่ที่ประมาณ 600-700 บาทนะครับ แต่พอดีวันนี้ไปเจอของถูกเข้าก็เลยซื้อมา 4 ตัวครับ จะมาทำ ล็อบสเตอร์ทานกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูซิว่า รสชาติจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมไปต้มก่อนนะครับ เสร็จแล้ว ล็อบสเตอร์นี่ไง 4 ตัวเลย
โห
2 คนกิน 4 ตัวเร็วนี้
อือหือ
จริงๆอ่ะจะเอาเป็นต้ม 2 ตัวแล้วก็ ย่าง 2 ตัว
อืม
จะรู้มันแตกต่างยังไงแต่วันนี้เตาย่างมันไม่มีแก๊ส
อืม
วันนี้ก็ต้มกันก่อนแล้วกัน
หมดเลย
กินเลย
อู้
มีน้ำจิ้มซีฟู้ดด้วย
อ๋อโห
ไม่ได้กินนะครับเนี่ย ตุนมันเลย ตัวใหญ่อย่างเงี้ย หักหัวมันเลย มันนี่มันทั้งนั้นเลย เขาบอกว่าทำต้มยำกุ้งก็อร่อย น่าลองทำดู
กุ้งเผา กุ้งยักษ์
ดูกล้ามมันเลย
มันต้องมีค้อนไหมคะ
ไม่มีคอนเนาะ
ส่วนใหญ่เขาออกไปจับช่วงหน้าร้อน
ค่ะ ช่วงเนี้ย ช่วงเดือนเนี้ย ช่วงเดือน ตั้งแต่เดือน 7ไปอะ เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9อะ
ช่วงนี้ก็ถูก
นี่ ล็อบสเตอร์มาจากเมน เป็น ล็อบสเตอร์ที่เนื้อดีที่สุด
ฮ่า
จิ้มราดนะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ดึงหางมันออกก่อน
อ่า
บิดบิดบิด
ทำไม่เป็น
พอละเอาส้อมทิ่มก้นมันเลย
ฮ่า
ครับ น่ากินสุดๆ
นี่
ดูคำมันใหญ่
ตัดกินสองคำ เดี๋ยว นี่แล้วก็ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด นะคะ
แล้วตับเด็ด
อืม
อร่อยไหม
ฟินมาก
มันล้น
อืม
อร่อย ดูหน้าผมเนี่ยก็กล้าม
กล้ามใหญ่มาก
พอๆกันเลย อร่อยมาก ที่เนี่ยมันแปลกอยู่อย่างนะ พวกกับข้าวหรือผลไม้ ถ้าเกิดไม่ใช่ฤดูกาลมันนะ จะแพงมากๆอย่าง ล็อบสเตอร์ เงี้ย ตัวหนึ่งตอนเนี้ย อย่างเงี้ยตัวหนึ่งตอนเนี้ย5 เหรียญ150 บาทแต่ถ้าเกิดว่า ไม่ใช่ฤดูมันอ่ะ ปีตัวหนึ่ง ประมาณเท่าไหร่10 กว่าเหรียญน่ะ13 14 เหรียญเงี้ย
อืม
ตัวหนึ่ง600-700เนี่ย150 บาทถูกมาก
อืม
ตอนเราไปซื้อเขาต้องมีนี่ไปด้วยนะ เนี่ยมีหนังยางมัดไว้เนี่ย เพราะว่าตอนซื้อมันเป็นๆถ้าไม่งั้นนะมันหนีบพอหนีบเนี่ย
อืม
ไอ้กุ้งเนี่ย
หยิบถุงออก
มันสามารถหนีบหอยแตกได้อะกล้ามมันอะ
อืม
กินแล้วกันถ้าเรา ไม่ล็อกกันไว้แล้วเกิดเราไปจับมันแล้วมันหนีบมือเราเนี่ย
โอ้
มืออาจจะขาดได้เลยนะเพราะหอยมันยังแตกเลย
อืม
เวลาเขาจับมาจาก แม่น้ำอ่ะเขาก็จะเอา ไอ้นี่ล็อกไว้เลย
อ๋อตั้งแต่แรกแล้ว
จับมาผมก็เหมือนแบบขึ้นมาปุ๊บเขาก็ สวมเลยอ่ะ
อืม
มีประโยชน์หลายอย่างแบบว่าอย่างแรก กันมันหนีบเราใช่ไหมฮะ อย่างสอง กันมันหนีบมันเอง
อ๋อ
ถ้าเกิดมันหนีบมันเองอ่ะ มันจะมีสองก้ามใช่ป่ะ
ค่ะ
ถ้าก้ามหายไปอ่ะราคาก็จะตก
อืม
พอเวลาคนเขากินเนี่ยเวลากินเนี่ยมัน ร้านอาหารมัน ทำมันต้องแต่งสวยๆใช่ป่ะต้องมีทุกอย่างครบ เหมือนแบบว่าของมีตำหนิอ่ะ
จะได้แบบสวยตอนจัดจานอะไรเงี้ย
เป็นปูแล้วก็เหมือนกัน
ต้องมัดเอาไว้เลย
ถ้าตัวใหญ่ก็จะมัดไว้เลย ดูออกมาเป็นทีเลย เนี่ยอันนี้เนื้อล้วนๆเลยนะครับเนี่ย
อืม
จิ้มน้ำจิ้มดีกว่า โทษนะมือเลอะไปหน่อย
<chuckles>
นี่เลย อร่อยมาก ขอเป็นมือแล้ว จริงๆกุ้งเนี่ยพวกเนี้ย ไม่ค่อยอยากกินที่ร้านอาหารนะ กุ้งปูเนี่ย
ทำไมคะ
มันแกะยาก
อืม
ร้านอาหารมันกินยากถ้าเกิดกินเนี่ยอยู่ที่บ้านเงี้ย เราอยู่ที่บ้านเราใช้มือได้สบายเลย
อืมมันต้อง
ไม่ต้องกลัวเลยร้านอาหารต้องมานั่งแบบ แกะทีหน่อย จะกินแบบค่อยๆไม่กินอย่างนี้ไม่ได้
เกรงใจคนอื่น
จะมางับอย่างนี้มันลำบากไง เนี่ยแน่นอน สองไม้สองมือกินเสร็จแล้วก็ไปล้างมือนั่นนะ
นี่ เห็นไหมอะ อร่อย <chuckles>
ตอนเนี้ย
อืม
จะ 2 ทุ่มแล้วดูบรรยากาศไป ยังสว่างอยู่เลย
อืม
อันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับ
อันนี้ขนาดว่าค่ำช้าลงแล้วนะ แต่ก่อนหน้านี้มัน3 ทุ่มเกือบ 3 ทุ่ม
ใช่ แต่ก่อน 3 ทุ่มยังสว่างอยู่เลยนะ
อืม น้ำแทง
ดูหน้าผมก็กล้ามนี่
อืม
เท่าอยู่แล้ว ถ้าเราลงไปในน้ำนะ ไม่เห็นมันหนีบคอเราตายเลยมั้งเนี่ย ดูดิ เนาะ
อืม
ขนาดหอยมันยังหนีบแตกเลยอะ
มันตัวใหญ่
ดู
อืม ฟิน
เขามีนี่ด้วยนะ ให้ไปจับล็อบสเตอร์ด้วยนะ
โอ้
ไปจับเองเลยอะ
ที่ไหนอะ
ที่เมนอะมันมีแบบว่า เหมือนเป็น
มันเป็นสระตกปลาอะไรอย่างเงี้ย
อะไร ไปเหมือนท่องเที่ยวอย่างเงี้ย เป็นกิจกรรมอย่างนึงอะคือไปก็ไม่ได้ไปอะไรมากแค่ก็
อืม
ขึ้นเรือไปกับเขา
อ๋อ
แต่เขาดักไว้แล้วไง
อืม
เราแค่ไปยกขึ้นมาแค่นั้นเองอะ
อืม
อยู่ในน้ำอะเขาก็เอาที่ดักไว้แล้วก็ล่องเรือไปเขา
อืม
แล้วก็ไปช่วยเขา ไปดูเขายกแล้วก็ช่วยเขายกนิดหน่อย
อืม
เสร็จแล้วเราก็กลับมาทำกิน
อืมมันเป็นแคมปิ้งอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เป็นนั่นแหละเหมือนเป็นทัวร์หนึ่งเลยอะ ทัวร์ไป
ทัวร์จับปลา
จับกุ้งล็อบสเตอร์มากินเงี้ย
อ้าว
สะใจมาก
อา
น้ำจิ้ม
จมจม
จิ้มเราไปกินที่ร้านอ่ะ คนที่เนี่ยเขาจะมีแค่เป็นแค่เนย กับมายองเนสเป็นน้ำจิ้มอ่ะ ถ้าเกิดคนไทยไปกินหรือคนเอเชียไปกินเนี่ยเขาจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไป
อืม
คนไทยไปก็จะดีใจมาก
อืม
คือไอเนี่ยร้านไอที่เมนเนี่ย เขาจะชอบคนไทยมากเลยเพราะว่าคนไทยอ่ะ ชอบน้ำจิ้มซีฟู้ดไปฝากเขา
อืม
เพราะเขาก็ทำไม่เป็นไงเขาก็ไม่รู้มันทำยังไงไง
อ๋อ
เขาก็รู้ว่ามันแล้วคนไทยมันแบบรสออกครบไง
อืม
เปรี้ยวหวานเผ็ดอะไรมีหมดทุกอย่างอ่ะ
ใช่
ซึ่งแบบ จริงๆคือมันต้องกินกับซีฟู้ดอะนะแต่เขาไม่รู้วิธีกินเขากินกับเนยกินกับเนยกินมายองเนสอะซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ
เออ นวัตกรรมยังไม่ได้เรื่องอาหาร
แต่บางตอนหลังๆเขาก็มาขอสูตรนะแต่ขอสูตรเขาก็ทำเขาก็ มันก็ไม่เหมือนเราทำอ่ะ
อืม
ร้านพวกนี้มันจะไม่ผู้หญิงเลยนะ เป็นผู้ชายตัวใหญ่ล่ำๆเลยไปก็คือเป็นพวกชาวประมงหา
อืม
lobster เลยอ่ะหาเสร็จแล้วก็มาที่ร้านร้านเสร็จก็คือ
อืม
หา หาได้เอาไปขายใช่ไหมไปส่งขายแต่เขาไม่ส่งขาย
อืม
หาได้เขามาเปิดร้านแล้วก็ขายแบบ คนมันจะมาตลอดเวลาไง
อืม
ก็คือหาได้เสร็จแล้วก็มีหม้อใหญ่หม้อใหญ่มากเลยเป็นหม้อเดือดแล้วก็เอากุ้งไปต้มใครมาก็สั่ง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 
อืม อืม
จะมีหอยอะไรเขาจะนั่นหมดเลยเพราะเกิดเอาไปส่งมันจะถูกใช่ไหมถ้าเกิดหน้าเนี้ยเขามีร้านเองอ่ะแล้วมันเป็นแบบว่า ร้านตรงนั้นอ่ะ มันเป็นแหล่งท่องเที่ยวก็เลยไงแล้วร้านเขาจะดังมากมันจะมีอยู่ 2-3 ร้านเอง
อืม
เขาก็จะ หามาได้เขาก็จะเขาขึ้นเลยบางทีตอนเช้าน่ะขึ้นมาจากทะเลเลยนะ ขึ้นทะเลแล้วก็เอามาใส่ในตู้เลยแล้วก็
อืม
ทำเดี๋ยวนั้นเลย
อืม
มันจะหวานแล้วมันจะแบบเนื้อจะแน่นมาก
อืม
เดี๋ยวต้องเข้าบ้านแล้ว มัน มืดแล้ว
เริ่มมืดแล้ว
มืดแล้ว เข้าบ้านกันดีกว่านะ